โด่งดังครับสื่อเกาหลีคลั่งยกไทยเป็นแบบอย่างบ้าบิ่นจนได้แชมป์เอเชียช็อกต่ออีกเรื่องหนึ่งครับเวียดนามตะลึงทึ่งกันเลยทีเดียวกับการประกาศรายชื่อวอลเลย์บอลชายไทยของเราครับอายุสิบหกปีแต่ว่าสูงสองเมตรทำเวียดนามเนี่ยตกอกตกใจกันเลยทีเดียวครับเรียกว่ายังไม่แข่งก็เริ่มกลัวไทยเราแล้วซึ่งรายละเอียดเนี่ยมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันก่อนครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมครับแม่คลิปนี้ก็มีเรื่องราวข่าวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยของเราครับที่เรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของสื่อเกาหลีครับออกมาตีข่าวใหญ่เลยครับบอกว่าโค้ชทีมวอลเลย์บอลของเกาหลีเนี่ยยกให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างสำหรับทุกคน ก็คือโค้ชเซซ่าเฮอร์นันเดสครับโค้ชทีมชาติเกาหลีซึ่งได้ออกมายกย่องสาวไทยของเราครับว่าสาวไทยเราเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกคนในการแข่งขันวอลเลย์บอลเพราะว่าบ้าบิ่นเกินครับจนได้แชมป์เอเชียมาครองรวมถึงการที่จะแข่งขันโอลิมปิกรอบคัดเลือกด้วยโดยนักสื่อเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าไทยอันดับสิบสี่ของโลกสามารถเอาชนะจีนอันดับหกของโลกด้วยสกอร์ สามสอง คว้าแชมป์เอเชียไปครองโดยโค้ชซีซ่าเนี่ยโค้ชของเกาหลีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอยากตะโกนว่าชัยโยดีใจกับผลลัพธ์ของชัยชนะของประเทศไทยและก็วิธีที่ไทยเนี่ยก้าวไปสู่จุดสูงสุดเพื่อบรรลุเป้าหมายซึ่งเขาก็มีต่อครับเขาบอกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยได้กลายเป็นกระจกสะท้อนที่ดีสำหรับทุกคนในฐานะประเทศเจ้าภาพผมขอแสดงความยินดีกับทุกคนรวมถึงแฟนๆชาวไทยที่มีส่วนร่วมในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย เกาหลีเนี่ยอันดับสามสิบหกของโลกจบการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียในอันดับที่หกซึ่งเป็นคะแนนต่ำสุดที่เคยมีมานี่เป็นทัวร์นาเมนต์แรกในเอเชียที่เกาหลีเองไม่ได้อยู่ในสี่อันดับแรกโดยเกาหลีเคยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนั้นยี่สิบครั้งแต่ว่าอย่างไรก็ตามในการแข่งขันครั้งนี้เกาหลีถูกผลักออกจากอันดับสุดท้ายและก็ไม่ใช่แค่จีนและญี่ปุ่นเท่านั้นแต่ว่ายังรวมถึงเวียดนามและคาซัคสถานด้วยแตกต่างจากทีมไทยที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดและทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อที่สามารถคว้าแชมป์เอเชียได้เป็นสมัยที่สามในรอบสิบปีและยังมีลุ้นกับการแข่งขันโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่คิดว่าสาวไทยเองน่าจะทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยแหละครับก็เป็นสื่อของเกาหลีเองครับเขาก็ได้ออกมายกย่องซึ่งในเนื้อหาเนี่ยก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชเซซ่าโค้ชวอลเลย์บอลของเกาหลีครับที่ได้ออกมาชื่นชมสาวไทยว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆสำหรับทุกคนในการแข่งขันวอลเลย์บอลทั้งเรื่องของการใจสู้และก็เรื่องของการไม่ยอมแพ้ครับสาวไทยเราอกหักมาหลายครั้งมากครับกับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแต่ก็มาได้แชมป์ครับจนถึงขั้นเกาหลีสื่อเกาหลีเองยังให้การชื่นชมครับซึ่งน้อยมากครับที่เกาหลีเนี่ยจะชื่นชมชาติอื่นครับเพราะว่าเขาจะดันชาติของเขาเป็นซอฟต์พาวเวอร์เองนะครับส่วนอีกสื่อหนึ่งครับไม่ใช่เกาหลีครับแต่เป็นจีน จีนเนี่ยก็ไม่รู้ทำไมครับอยู่ดีๆก็ โพสต์คลิปของชัชชุอรกับจังหวะที่เล่นกับทีมชาติบราซิลในการแข่งขันศึก วี เอ็น แอล ครั้งล่าสุด ซึ่งในชื่อคลิปเนี่ยเขาบอกว่าไฮไลท์เกมรุกของกาบี้และชัชชุอรกับแมตช์ที่วอลเลย์บอลหญิงบราซิลพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งในคลิปเนี่ยก็มีไฮไลท์ของชัชชุอรครับและก็กาบี้ที่แข่งขันกันทำแต้มอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมครับว่าเฮ้ยสื่อจีนเขาถึงโพสต์คลิปแบบนี้ครับแล้วเป็นคลิปของชัชชุอรเป็นหน้าปกของชัชชุอรด้วย ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบสาวไทยเหมือนกันนะครับสำหรับสื่อของจีนก็เป็นจังหวะที่แข่งขันกันทำแต้มครับระหว่างกาบี้กับชัชชุอรและไม่น่าเชื่อครับว่าสื่อจีนเนี่ยจะให้การเปรียบเทียบระหว่างชัชชุอรกับกาบี้เป็นผู้เล่นระดับโลกแบบนี้ครับถือว่าเป็นผลดีกับนักกีฬาของเราจริงๆส่วนอีกเรื่องนึงครับโยกย้ายมาที่อาเซียนกันบ้างครับเป็นเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามซึ่งสื่อของเวียดนามเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงทีมชาติไทยเหมือนกันครับคือเขาเนี่ยออกมาพูดในทำนองว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าเงินรางวัลมหาศาลหลังจากคว้าแชมป์เอเชียเนี่ยครับก็ยังอยู่ในวังวนแชมป์เอเชียอยู่ครับเวียดนามยังทึ่งกับผลงานของเราอยู่และก็ยังทึ่งกับเงินรางวัลนะครับที่เราได้มากมายมหาศาลเหลือเกินโดยเขาเนี่ยก็บอกว่าหลังจากแข่งห้าเซตติดต่อกันกับญี่ปุ่นและจีนทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยครองตำแหน่งแชมป์เอเชียผู้กล้าหาญในสนามการแข่งขันเนี่ยจุได้ ห้าพัน ที่นั่งและเต็มความจุตื่นตาตื่นใจเมื่อสาวไทยได้แชมป์ในบ้านซึ่งเขาก็ยังบอกต่อครับเขาบอกว่าการเอาชนะคู่ต่อสู้รายใหญ่เพื่อคว้าแชมป์หลังจากรอคอยมานานหลายทศวรรษทำให้ เอ วี ซี Champions League เนี่ยกลายเป็นงานสำคัญอันดับต้นๆในดินแดนแห่งวิหารทองคำและก็แน่นอนว่าด้วยงานที่ใหญ่มากในเมืองไทยชาชอนและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ได้รับเงินรางวัลมหาศาลเช่นเดียวกันโดยเฉพาะนักกีฬา สิบสี่ คนเนี่ยที่มีเงินรางวัล แปดจุดสี่ ล้านบาทแบ่งกันได้คนละ หกแสน บาทคิดเป็นเงินของเวียดนามก็ สี่ร้อยสาม ล้านดองนอกจากนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลก็ยังได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเจ้าหน้าที่ฝึกสอนของทีมได้รับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขข้างต้นซึ่งอย่างไรก็ตามยังไม่หมดเพียงเท่านี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยยังได้รับเพิ่มอีก สอง ล้านบาทซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยคาดว่าจะแบ่งให้นักกีฬาด้วยและหลังจากคว้าแชมป์เอเชียไทยก็ต้องรีบฟื้นเตรียมลุยศึกใหญ่สองรายการถัดไปคือโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้เนี่ยแหละครับก็เป็นสื่อของเวียดนามครับโอ้โหยังทึ่งไม่หยุดเลยกับเงินรางวัลของเราครับที่ได้เยอะได้ล้นหลามเหลือเกินสิบล้านบาทครับแบ่งกันเนี่ยก็น่าจะได้ตัวเลขกลมๆที่ หกแสน บาทต่อคนก็ทำเอาเวียดนามเนี่ยทึ่งกันใหญ่เลยครับเพราะว่าฝั่งเวียดนามเองเนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะครับซึ่งก็ทำให้สื่อของเวียดนามเองกลับมาเล่นข่าวนี้อีกทีเพราะว่าเงินรางวัลของไทยเราเยอะเหลือเกินครับและก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยที่สื่อของเวียดนามพาดหัวใหญ่ก็เป็นเรื่องของวอลเลย์บอลชายของเราครับที่เพิ่งประกาศรายชื่อการแข่งขันในรายการเอเชียนเกมที่ประเทศจีนโดยเวียดนามเขาเองก็ตะลึงครับกับนักกีฬาไทยของเราที่ อายุ สิบหก ปี แต่ว่าสูงถึง สอง เมตรทำเอาสื่อของเขาเนี่ยทึ่งไปตามๆกันเลยครับ โดยเขาเองก็บอกว่าทีมวอลเลย์บอลชายไทยเนี่ยได้ประกาศรายชื่อผู้เล่นในการแข่งขันเอเชียนเกม และก็มีผู้เล่นอัจฉริยะวัย สิบหก ปี ที่ยังคงได้รับความไว้วางใจจากทีมงานโค้ชและเขาก็บอกว่าน่าแปลกใจที่คริสโตเฟอร์อาลี หัวเสาวัย สิบหก ปี เป็นที่รู้จักในฐานะอัจฉริยะและยังคงได้รับการยอมรับ และมีความไว้วางใจจากโค้ช สิ่งน่าสนใจคือว่าเด็กหนุ่มรายนี้จะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ทุกครั้งที่ลงสนาม เขาวัย สิบหก ปีเนี่ยก็โชว์ความเป็นเลิศและเปล่งประกายออกมาอยู่เสมอเนี่ยครับเนื้อหาโดยรวมของสื่อเวียดนามก็ออกมาประมาณนี้เลยครับทึ่งกับอายุ สิบหก ปีแต่ว่าสูง สอง เมตร แล้วก็บอกว่าเด็กหนุ่มรายนี้จะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และเปล่งประกายออกมาอยู่เสมอครับสื่อของเวียดนามเองก็ออกมาพาดหัวตัวใหญ่เลยครับกับ สอง เรื่องหลักๆ ที่เป็นเรื่องของสาวไทยและก็หนุ่มไทยของเราในการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันเลยทั้งวอลเลย์บอลชายและก็วอลเลย์บอลหญิง ซึ่งตัวนี้เนี่ยสาวไทยของเราก็เดินทางไปที่ประเทศโปแลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางกันแบบทรหดเลยครับ ยี่สิบ ชั่วโมง โดยล่าสุดเนี่ยสาวไทยก็ไปฝึกซ้อมที่สนามการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางโค้ชด่วนเองก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเริ่มให้นักกีฬาเนี่ยปรับตัวและก็ได้สัมผัสเกมกับลูกบอล และเขาเองก็คิดว่าน่าจะปรับตัวได้เร็วขึ้น เพราะคุ้นเคยกับสนามนี้อยู่แล้วครับ เคยเล่นชิงแชมป์โลกมาแล้ว อีกเรื่องก็คือการทำความพร้อมแข่งขันกับทีมต่างๆ ก็ยังต้องคงลงรายละเอียดให้มากขึ้น ซึ่งแมตช์แรกเราจะต้องพบกับเยอรมันนะครับ ซึ่งเยอรมันเองก็ต้องฝ่าวิกฤตตัวตึงของทีมอย่างฮันนาออสมัน มีอาการบาดเจ็บครับตอนนี้เป็นตัวหลักมากๆของเขาด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอินสตาแกรมอย่างเป็นทางการของวอลเลย์บอลเยอรมนีก็ได้ออกมารายงานว่าฮันนาออสมันหัวเสาตัวเก่งของทีม ขอถอนตัวออกจากการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปครับเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บที่เข่าแถมคนที่โค้ชเรียกมาเสริมเนี่ยก็เจ็บตามเธอไปอีก ซึ่งเป็นโชคร้ายของเยอรมันมากครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคิมเบอรี่ก็ได้เข้ามาแทนครับ เข้ามาช่วยเยอรมันเนี่ยลุยรอบคัดเลือกโอลิมปิก โดยก่อนหน้านี้คิมเบอรี่เองก็ประกาศลาทีมชาติไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของชัชชุอรโมกศรีและก็อัชราพรที่สโมสรซาดิเยครับในลีกของตุรกี คือถ้ามองแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีกับไทยของเรามากครับ ที่จะมีโอกาสชนะเยอรมนีในครั้งนี้ เพราะว่าตัวหลักที่แบกจริงๆของทีม เจ็บแบบนี้ความดุดันความแข็งแกร่งก็น่าจะเสียหายเยอะพอสมควรเลยครับ เพราะว่าแอดจำได้ว่าตอนที่เราเจอกับเยอรมันใน วี เอ็น แอล ครั้งล่าสุดเนี่ยก็มีแต่ฮันนาออสมันเนี่ยแหละครับที่ส่วนใหญ่ทำแต้มให้กับเยอรมันอยู่คนเดียวเลย แต่ว่าครั้งนี้คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราเลยครับที่เขาเจ็บยิ่งตอนนี้เราเองก็มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมหลังจากคว้าแชมป์เอเชียมาได้ในสมัยที่สาม และก็การได้นุสราต้อมคำมาอีก ก็น่าจะช่วยทีมชาติไทยเราได้พอสมควรเลยทั้งเรื่องของประสบการณ์ และฝีมือเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะได้ขึ้นชื่อว่า เป็นมือเซตอันดับหนึ่งของโลกที่ทั่วโลกให้การยอมรับนุสราเองก็น่าจะมาเติมเต็มได้เป็นอย่างดีครับน่าจะช่วยเพิ่มความหลากหลายในเกมรุกส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าเราน่าจะคว่ำเยอรมันได้ก็คือเรื่องของประสบการณ์ของผู้เล่นและนักกีฬาหลายๆคนครับโดยนักกีฬาสายเลือดใหม่อย่างชาโจนพิมพิชยาหัตถยาทัดดาวอัชราพรธนัชชาและก็พรพันธ์เนี่ยล้วนแล้วแต่ไปเล่นที่ต่างประเทศมาแล้วทั้งนั้นครับแล้วอายุอานามเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะสุกงอมครับสั่งสมประสบการณ์เต็มที่ความนิ่งความตื่นเต้นและก็สมาธิในเกมน่าจะดีสังเกตได้จากเราเล่นกับญี่ปุ่นเล่นกับจีนเราก็สมาธิดีกว่าโมเมนตัมดีกว่าทำให้ความแข็งแกร่งตอนนี้เรียกว่าแข็งโป๊กครับสำหรับสาวไทยผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยแข็งทุกคนเลยแต่ว่าอย่ามีอาการบาดเจ็บนะครับถ้าเจ็บขึ้นมาแอดคิดว่าน่าจะมีปัญหาแน่นอนครับยังไงก็ต้องส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยไปด้วยกันแมตช์แรกเนี่ยเราจะต้องพบกับเยอรมนีครับและแมตช์ที่สองก็จะพบกับสหรัฐอเมริกาซึ่งถ้าชนะเยอรมนีได้เนี่ยเป็นผลดีต่อเรามากๆยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์กันนะครับสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ